สวัสดีครับนะครับ ตอบคำถามนะครับว่า ht21 3G เนี่ยมันสามารถขับดอก 6.5 นิ้วพวกแม่เหล็ก 2 ชั้นแบบนี้ได้ไหมนะครับอันนี้ผมมาเปิดแล้ว เดี๋ยวผม test ให้ดู เดี๋ยวเร่ง volume ขึ้น นี่ครับ สุดดอกแน่นอนครับสำหรับ ht21 นะครับเดี๋ยวเอาเสียงลงก่อนนะเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องของ กระแสไฟก่อนนะครับตัวนี้ไฟเนี่ยผมใช้แค่ 28 โวลต์เองนะครับเพราะว่าอะไรบางคนถามว่า ht21 มันรับไฟได้สูงสุดที่ 36 โวลต์ใช่ไหมครับ ใช่ครับพี่นะ ht21 ดันไฟได้ที่ 36 โวลต์แต่ในกรณีที่เราใช้งานยาวๆแล้วก็นี่ ผมต่อแบบ คือต่อขนานกัน ไว้มันจะเหลือ ไว้มันข้างละ 4 โอห์มนะครับพอขนานกันปุ๊บมันจะได้ที่ 2 โอห์มเนี่ยลงมาที่สายนี้นะครับ ช่อง sub นี่ครับลงมาที่ 2 โอห์มซึ่งชิปของเขาน่ะของ ht21 เนี่ยทำงานหนักแน่นอนนะผมเลยจ่ายไฟไม่เกิน 30 โวลต์แต่มันก็แรงอยู่แล้วเนี่ย เป็นแอมแบบ แอมเดิมๆนะครับไม่ได้โมอะไรนะครับ นี่ก็แรงอยู่แล้วนะครับ ก็การ save แล้วก็การใช้งานเนี่ยยาวๆแน่นอนครับสำหรับ ht21 ht21 2G 3G นะครับกำลังวัตต์เท่ากันนะครับตัวนี้ขับดอก HK 400 วัตต์ได้เลยนะครับ สุดดอกแน่นอนครับประมาณนี้ครับนะ ขอบคุณครับ